8 นาฬิกา 2 นาที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ สีประจำวันก็คือสีแดง วันที่ 8 ตุลาคม 2566 แรม 9 ค่ำ เดือน 10 ปีเถาะนะครับ ตามธรรมดาแล้วนะครับ เมื่อมีฝนตกนะครับ เดือน 10 เดือน 11 นี้ ปลาก็จะไปตามน้ำนะครับ ก็จะคลานคืบคลานไปตามน้ำเพื่อออกไปอยู่หนองใหม่นะครับ ออกไปอยู่วังใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ มาดูน้ำที่มันไหลรินนะครับ ส่วนมากเวลาฝนตก ปลามันก็จะไหลลงมาตามน้ำไหลนะครับ ไหลลงมาตามน้ำไหล มันจะคืบคลานมาตามน้ำไหลนะครับ เราจะมาดู อันนี้ก็จะเป็นหนองนานะครับ พบว่าปลามันก็จะรู้นะครับ ตามสัญชาตญาณนะครับของปลา ก็จะคาบคืน คืบคลานนะครับ ออกจากบ่อนะครับ เพราะว่ามันจะคืบคลานตอนฝนตก เพราะว่ากลัวน้ำแห้งนะครับ น้ำแห้ง เพื่อไปอยู่หนองวังใหม่นะครับ เราก็มาดูนะครับ มาดูปลานะครับ ถ้าตอนเป็นตอนกลางคืนนี้ จะเห็นเลยนะครับ ปลาซิว นี่มันจะออกมาตามน้ำไหล อ้าว นะครับ เราจะไปดูเรื่อยๆ นะครับ จะมีปลามาไหมครับ นี่นะครับ เราก็จะส่องไปเรื่อยๆ นะครับ ตามน้ำนะครับ ที่มันล้น ล้นและไหลออกมานะครับ ธรรมดาก็จะมีปลาออกมาตามน้ำไหลเพื่อไปอยู่หนองใหม่นะครับ กลัวจะน้ำแห้ง ตามสัญชาตญาณนะครับของปลานะครับ นี่น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ นะครับ น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ นี่นะครับ น้ำจะไหลลงมาเรื่อยๆ นี่นะครับ มันอาจจะไหลลงมาสระนะครับ เพราะว่าสระน้ำนี่มันเป็นหนองใหญ่ลึกนะครับ คงจะไม่แห้งนะครับ นี่คงจะไม่แห้ง นี่นะครับ เราก็เดี๋ยวดูไปทางโน้นก่อนนะครับ ค่อยมา นี่ดูมาตามน้ำไหล ส่วนมากปลามันจะไหล มันจะคืบคลานมาตามน้ำไหลไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อลงไปอยู่แห่งใหม่นะครับ อยู่ที่แห่งใหม่ นี่นะครับ มันก็จะไหล เจอแต่ปลาซิวนะครับ นี่นะครับ เจอปลาซิว ถ้ามันเงียบๆ นะครับ ปลามันก็จะลงมา นี่นะครับ มันยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอปลา ยังไม่เจอปลานะครับ นี่ยังไม่เจอปลาเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดูไปเรื่อยๆ นี่นะครับ น้ำไหลส่วนมากในปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาขาว ครับ มันก็จะลงมาตามน้ำไหลนะครับ ถ้าฝนตกใหม่ๆ เนี่ยมันจะขึ้นทวนน้ำนะครับ เพื่อมาอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำนะครับ ตามแหล่งน้ำในไร่ในนาต่างๆ นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอปลานะครับ ตอนนี้ ยังไม่เจอปลาเลยนะครับ อ้าว เจอแล้วนะครับ ปลาเนี่ยนะครับ อ้าว อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ อุ้ย ไปแล้ว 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 เจอแล้วนะครับ ปลาช่อน นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยนะครับ นี่แสดงว่ามันจะหนีน้ำไปอยู่ตรงน้ำลึกนะครับ นี่ไปอีกแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ เจอแล้วปลาช่อนนะครับเนี่ย นี่นะครับ มันจะไปอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เนี่ย ลงมาจากนานะครับ นี่ปลาช่อนลงมาจากนา มองไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้ มันตัวใหญ่โพดบ่นะครับ นี่ตัวเล็กๆ นี่นะครับ ไปเลยนะครับตัวนี้ ไปเลยนะครับตัวนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่กำลังจะไปนะครับตัวนี้ แสดงว่ามัน เวลาฝนตกนี่อาศัยตอนฝนตกรินนะครับ เพื่อจะย้ายครอบครัวไปที่อื่นนะครับ เนี่ยมันจะหลบน้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่น มันจะหลบนะครับ น้ำขุ่นเนี่ย นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นปลานะครับ ปลาช่อน ปลาช่อนหนีน้ำจะไปอยู่น้ำลึกนะครับ เวลาฝนตก ปลาส่วนมากมันจะรู้นะครับ ตามธรรมชาติ เดือน 10 เดือน 11 หลังจากนั้นฝนก็จะหยุดตก น้ำก็จะแห้ง ตอนนี้มันไปก่อนแล้วนะครับ มันไปก่อน ที่มองเห็นนี่จะเป็นปลาช่อนนะครับ ไม่ใช่จับขึ้นมานะครับ จับขึ้นมาปล่อยนะครับ มันลงมาจากนู้นนะครับ น้ำ มันหนีน้ำ หนีน้ำลงมาเรื่อยๆ นะครับ หนีน้ำลงมาเรื่อยๆ อ้าว ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว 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 นี่นะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปปลาหนีนานะครับ นี่ไปแล้วนะครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปลาหนีนานะครับ เนี่ย ไปแล้วนะครับ ไปแล้วปลาหนีนา จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี